ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในช่องเจ้แยมทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันวันศุกร์นะคะที่เราจะมาจัด special กันนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นวันที่อยู่ใน system ซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นวันที่เราอยากจะเอาเพลงที่ทุกคนแนะนำกันเข้ามาแล้วน่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าใครได้ดูในวันจันทร์ที่เจ้แยมจัด top สิบ ไปนะ เพลงที่ถูกขอมาเยอะที่สุดในช่องเจ้แยมนะคะ ทุกคนจะรู้ว่าเพลงนี้เป็นอันดับที่เท่าไหร่ที่ถูกขอกันนะคะ อย่างเยอะมากแล้วก็ขอกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วทุกคนกับเพลงนานานาของ Zamio P ที่ featuring กับหลายคนเลยนะคะ Anon อะไรอย่างเงี้ยนะ feat กับใครยังไงบอกข้างล่างแนะนำข้างล่างด้วยนะคะ เจมก็อยากจะรู้จักศิลปินให้มากขึ้นนะโอเคเรามารู้กันเรามาดูกันนะคะว่า นานานาจะเป็นเพลงแบบไหนค่ะพูดถึงอะไรกันนะคะ ฟอนต์สวยมากนะเท่าที่ดู
Yeah.
อืม
Oh, yeah.
เฮ้ยเปิดตัวด้วยผู้หญิงเหรอ
เมื่อชีวิตมันคือการแข่งขัน จงสู้กับมัน เลือกเดินตามฝันเพื่อวันที่ยิ่งใหญ่ แม้นว่าอุปสรรคมันจะยากแสน ขอเพียงให้เจ้านั้นจงเข้มแข็ง อย่าไปท้ออย่าไปถอยและอย่าไปยอมแพ้ จะมีจุดหมายมีความหวังให้ก้าวต่อ หากเมื่อยก็จึงหยุดพักและอย่าไปเศร้ากับความหัก
อ่า
เขาบอกว่าฮักคือการให้มีสุขยิ่งกว่าการหับถึงว่าเจ้าเคยเจ็บหลายเท่าใดให้เจ้ายิ้มแล้วสู้ต่อไปถ้าหากล้มต้องลุกให้ได้ผิดพลาดครั้งเดียวมันยังบ่ตาย เมื่อเสียแล้วก็ให้เสียไปเรื่องสุดท้ายอย่าเก็บเอาไว้ ให้เจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อสิ่งดีๆวันที่สดใส
โอ้
ให้กำลังใจ ให้เจ้าผ่านพ้นกับความทุกข์ความโศกเศร้าที่หลอกล้อนอยู่เรื่อยมาอย่า อย่าเก็บมันไว้ ปลดปล่อยมันไปอย่าไปสนอย่าไปแค่สิ่งเกิดยังก็แล้วแต่เอากับมันให้เต็มที่เพราะชีวิตเป็นของเฮา
ว้า
yeah อย่าขังตัวเองในที่มืดมีคนเดียวอีกเลย
ลองปล่อยมันไป
อ่าคนนี้เรารู้จัก
ออกไปเปิดหูเปิดตาค้นหาสิ่งใหม่แล้ว
<laughs>
เราจะได้พบสิ่งที่ดีกว่านั้นนะนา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 
ว้า อ่า อ๋อ
นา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 อย่าไปฮ้องไห้อย่าไปเสียใจกับเรื่องร้ายๆที่เข้ามาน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 าเพียงแต่ครั้งเดียวมันมาถึงตายสู้ต่อไปอย่าไว้วัน
ในชีวิตจริงของคนเฮามันมีทั้งความสุข
ว้า
แต่มันก็มีทั้งความทุกข์ปะปนกันไป มีทั้งคนดีและคนชั่วที่นอนอยู่เมืองไงบอกว่าเศรษฐีพันล้านขอทานคนทั่วไป ตั้งคำถามกับตัวเองเอาไว้ เจ้าจะเลือกทางเดินแบบใด
อืม
เพื่อให้ได้สิ่งที่ใฝ่หาปลดปล่อยความกล้าออกมา ทุกอย่างที่เคยได้กล่าวมาก็เพื่ออยากให้ตัวเจ้าคิดถ้าหากเดินทางผิดชีวิตจะจิบให้กลับใจในตอนนี้มันก็ยังบ่สายขอเป็นกำลังใจให้เจ้าไปถึงฝั่งฝัน yeah everything มันคือการเฮียนบ่มีสิ่งใดที่เฮ็ดบ่ได้ถ้าเจ้ามีใจเพียร
ว้าว
yeah ชัยชนะบ่ได้มาง่ายๆกว่าจะยืนอยู่จุดนี้ฮู้บ่มันเมื่อยเกือบตาย
ว่าเจ้าเคยเจ็บหลายเท่าใดให้เจ้ายิ้มแล้วสู้ต่อไปถ้าหากลงต้องลุกให้ได้ผิดพลาดครั้งเดียวมันยังบ่ตายเมื่อเสียแล้วก็ให้เสียไปเรื่องสุดท้ายอย่าเก็บเอาไว้ให้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อสิ่งดีๆวันที่สดใ
ว้าว
ในวันที่เจ้านั้นเสียใจเจ้าจงได้จำเอาไว้เจ้ายังมีข้าอยู่ข้างกายเอ้ยเอ้ยเจ้ายังมีข้าอยู่บนนี้ข้ายังรอเจ้าอยู่บนนี้เอ้ยเอ้ย
ส
Zamio P.
ว้าว
Oh, hey, yeah, yeah, yeah. ลองปล่อยมันไปตามใจ ออกไปเปิดหูเปิดตาค้นหาสิ่งใหม่แล้วเราจะได้พบสิ่งที่ดี
<laughs>
เราจะได้พบสิ่งที่ดีนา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 อย่าไปฮ้องไห้อย่าไปเสียใจกับเรื่องให้หายที่เข้ามาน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 าเพียงแต่ครั้งเดียวมันมาถึงตายสู้ต่อไปอย่าไว้วัน
โอ้โห เสียงก็สวยมาก เสียงก็สวย เสียงสวย เสียงดี เสียงชัด เสียง มีความ มีความเป็นมืออาชีพอยู่ในเสียงอะทุกคน เออเขาร้องเหมือนเขาร้องมาเป็นแบบเป็นร้อยชาติพันชาติแล้ว <laughs> เขาร้องดีเขาร้องโอ้แล้วเขามีสำเนียงนะ ความเป็นลูกทุ่งอยู่ในเนื้อเสียงเขาด้วยนะ เจมส์ก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นอายของเหมือนลูกครึ่งอะลูกครึ่ง ลูกครึ่งในในในด้านของทางดนตรีนะคะ ซึ่งก็แบบว่าอุ้ยสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์นะพิเศษ เนื้อเสียงเขาสวยมากเลยอะทุกคน มันพริ้วไหว มันนุ่มนวลกำลังพอดิบพอดี แล้วก็เวลาที่เขาอื้นเอ่ยออกมา มันเป็นท่วงทำนองในเนื้อเสียงเขาเลยนะ ทุกคนมีความรู้สึกไหมว่ามีเมโลดี้อยู่ในเนื้อเสียงเขาเลยอะมันอย่างนี้เลย ว้าว พิเศษ special มากๆเลยนะคะ แล้วก็การเอื้อนของเขาอะเนียนมาก ผู้หญิงคนนี้นะคะ ชื่ออะไรบอกข้างล่าง <laughs> เจ๊แยมอยากรู้จักมากขึ้นนะ อ่า แล้วก็สำหรับ Zamio P นะคะ ก็ร้องนะในท่อนฮุกเล็กๆนะคะ ก็ซึ่งก็ ทำให้สีสันของเพลงมันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดู คำพูดคำที่เขาบอกนะคะ ก็บอกว่าเขายังรออยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นผู้ชายคนเดิมนะที่มีวิสัยทัศน์แบบแบบนี้แหละนะคะ ซึ่งเป็นคนที่จะคอยอยู่เคียงข้างนะคะ แล้วก็ เขามีความต่อเนื่องมากๆนะ หลายๆเพลงที่เขาทำมา เขาก็อยู่เคียงข้างจริงๆอ่ะ อยู่เคียงข้างคนฟังนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ทำเพลงออกมาเรื่อยๆ เพลงใหม่ๆ เพลงดีๆเจ๋งๆ ว้าว แล้วก็สำหรับคนสุดท้ายที่ร้องเป็นผู้ชายเนาะ ใช่ไหมอ๋อ คนนั้นก็จะพูดในเรื่องราวของว่าชีวิตคือการเรียนรู้ใช่ไหม ว้าว เขาเขาแต่งรามดีนะ เจ๊แยมได้ยินสำเนียงภาษาลาว ที่เป็นสำเนียงอื่นอะที่ไม่ใช่ที่เคยฟังมาก่อนนะคะ หลายคนถ้ามีอะไรแนะนำคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะ ว่าเขาเป็นสำเนียงของของภาคไหนของของที่นู่นนะคะอ่ายังไงก็แนะนำด้วย แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของชีวิตคือการเรียนรู้งี้นะคะ มันก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ เรื่อยๆ อุ้ยตรงนี้พูดได้โดนใจมากเลยนะคะ เจ๊แยม ฟังตอนขณะฟังก็ได้อะไรมากมายแหละ แต่ขณะจับอะจับได้ไม่ไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็ถือว่า แค่นี้ก็ถือว่าเข้มข้นมากกับคำพูดเล็กๆคำนี้เลยนะ ซึ่ง มันบอกว่าคุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและลึกซึ้งมาก คุณผ่านช่วงชีวิตชีวิตหนึ่งมานะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนมีของนะคะ ทุกคน เขาเล่นของ <laughs> เอ้ยดีว่าแต่งได้ดีมากรำนะ มันมีหลายช่วงนะคะ อของผู้หญิงก็จะเป็นการร้องไปด้วยนะ ผสมช่วงทำนองไปด้วยนะ ของ Zamio P ก็เป็นการ เขาเรียกว่า บอกเล่าความจริงใจในส่วนหนึ่งและเสียงนุ่มๆทุ้มๆ อีกช่วงนึงก็จะเป็นช่วงของแรปนะ ช่วงของรามที่แต่งแบบเท่ๆ ว้าว เออ น่าตื่นตาตื่นใจนะ หลากหลายดี เรื่องของ sound ดนตรี อันนี้ต้องขอพูดเลย โอ้โห มี sound อิเล็กทรอนิกส์สวยๆมากมายเลยอะที่คุณคัดคัดคัดมาใส่อะที่ยังชอบนะ ฟังแล้วดูเหมือนมันเพลิน มันฟังแล้วมันดิ้น ฟังแล้วมันปรึบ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 มันบิ้วใจแล้วให้มันแบบ คือคือน่ะโอ้ยคุณทำได้สวยนะ คุณทำได้เก่งนะนะคะเห็นหลากหลายความละเอียดอ่อนของหลายๆเพลงของคุณ รวมทั้งเพลงนี้เพลงนี้ซึ่งก็ โอ้ยมันมันอยู่ในจุดที่ลงตัวทุกคนมันไม่ได้แปลกจนแบบว่าเหมือนน่าเอะใจ แต่ว่ามันมันเป็นอะไรที่กลมกล่อม กลมกล่อม เพราะอ่ะ เพราะจริงๆนะคะ แล้วก็แบบโอ้โหชอบชอบชอบรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะฟังตั้งนานแล้ว <laughs> เออใครนะคะที่อยากจะแนะนำเพลงแนะนำกันมาได้ข้างล่างเลย ถ้าคุณอยากจะให้เจ๊แยมและเพื่อนในช่องได้ฟังจริงๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แนะนำมาบ่อยๆ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาแนะนำกันด้วยนะคะ จะได้ฟังกันนะ ก็สักประมาณชวนสักประมาณร้อยคนหรือว่า สองพัน คนนะคะ มาคอมเมนต์ คุณก็จะได้เป็น top ที่หนึ่งของช่องวันจันทร์ของเจ้แยมนะคะ วันจันทร์ประกาศผลก็จะเป็นเพลงที่คุณขอแน่นอนเลยนะคะ ยังไงก็มาร่วมสนุกกันนะถือว่าเป็นอะไรชิลๆนะ ขอแล้วนะคะ แนะนำแล้วไม่ต้องคาดหวังเยอะ เพราะมันมีเพลงเป็นสิบเป็นร้อยเพลงเลยอะที่มันน่าสนใจนะ ก็ค่อยๆทยอยจัดกันไปนะคะ ก็จะค่อยประหยัดประกาศผลไม่ใช่ประหยัดผล <laughs> ประกาศผลในวันจันทร์เลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน special นะที่เรามาฝากกัน โอเค เจอกันนะคะ เราก็ยังคงติดตามนะคะ ผลงานของหลายๆคนรวมทั้งของ Zamio P ด้วยนะคะ ที่ ออกผลงานแต่ละเพลงก็เพลงเจ๋งๆ เพลงน่าสนใจ เพลงน่าฟังทั้งนั้นเลยนะใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ เจอกันกับเจ้แยม Reaction นะคะ บ๊ายบาย